ครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบักระบบ VPS เซิร์ฟเวอร์และ ID พารรับฟาร์มแบบต่างๆบริการดีบริการทันใจต้องร้านมารู้ช็อปเท่านั้นแถมยังรับกดนผลเกมพาร์ทรวมถึงไอเทมต่างๆสุดท้ายดีทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูกถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับเอาเรียกผมก็ขอกราสุนีคุณผู้ชมทั้นที่หน้ารักนนะครับผมนะฮะสวัสดีใครที่เข้าไปคิวโรดีก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะขออนุญาตในการลิ้นพ นั่นเองนะครับผมนะฮะผลที่มีอันติแรงที่สุดนะครับผมนะหลายคนอาจจะรู้คําตอบแล้วนะครับผมนะว่าผลไหนคือที่สุดของที่สุดในการที่แบบมีอันตรงอันติแรงที่สุดนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะแต่บอกก่อนว่าใครที่กำลังมองหาเพื่อนในการเล่นเกมแนะนําแอปเกมมิงโกเลยแอปตัวนี้มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า5ล้านคนซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจําวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกําหนดเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรได้รคบ 2เพจสามารถนําไปแลกเป็นโลบัค1 0 0่รโลบัคได้ทันทีหรือถ้าสะสมครบเก้รเพจเราสามารถนาไปแลกเป็นโลบัคได้801โลบัคไม่ต้องกลัวนะครับผมแนวว่าจะสะสมเพจไม่ทันเพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาวอีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็วเพียงแค่สาวินาทีเท่านั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาดที่เล่นเกมได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับผมแนวพี่จะเลือกเป็นท่าของโลบัคนะครับผมแนะแล้วก็เลือกเป็นทคางของแมปบอกรฟุตนั่นเองนะครับผมแนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอ แท็กปากนี้กูเบนนะฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดวยการกดเลือกเกมนานๆนะครับผมนะแถมยังรบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทางานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุกแบบนี้เลยปุ่มเอ้ไปไหนวะ ใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอปเกมมิโก้กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้5ดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆล่าสุดเนี่ยคือคนที่ช่วยถ่ายงานของพี่เขาไม่อยู่แล้วนะครับผมนะพอดีแบบเป็นเรื่องน่าเศร้าครับน้องๆพอดีเขาไปดูคอนเสิร์ตอิวเซนลีก็ทิ้งให้พี่ถ่ายงานอยู่คนเดียวครับนะ้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะล่าสุดเนี่ยพี่ได้คนมาแทนแล้วนะครับผมนะฮะนั่นก็คือแฟนของพี่นั่นเองนะครับล่าสุดเขา,เ,าเดี๋ยวนะเขาไปทำอะไรตรงนู้นนะครับอนะไรรตตงนนััน้ว มานี่มาช่วยเขาถ่ายงานตรงนี้ก่อนซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะฮะแฟนพี่ไม่เคยเล่นเกมโลบหรือว่าเกมนี้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับโอเคไม่รอชาร้าแล้วกันนะครับผมนะ้วเดี๋ยวเราพาผู้ชมนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อะไรอของเปลี่ยนชื่อกันได้ไหมมันไม่น่ารักมันไม่ไม่น่ารักตรงไหนนี่ยันนี้ชุดเท่สุดแล้วโอเคได้เดี๋ยวให้เวลา5นาทีละกันนะครับให้เวลาไปเปลี่ยนตัวนะเข้า okay, ไ <Okay, S 1> ปโอเคชุดนี้มันรอโอกไปเอ๊ดเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ต้องการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมนะอนาคตนะครับผมนะฮะมีการไลฟ์สตรีมผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดดดตาาาาามมมมออยย่ลลลืพโกกกกสนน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 ี้้้ไปะะะะะะคครรัััับบผผูชฝวฮแฟเ กดดตติามัน้วยะคร okay, เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าท่าร่างาของแฟนพี่นั้นแต่งตัวแบบไหนนะครับผมนะฮะนี่เป็นยังไงละ่ะ <laughs> ไม่เคยเข้ากันเลยครับผม้อนๆเสื้อเป็นท่ารางาของลายสีลุงแต่ว่ากางเกงสีดําแหมหัวเป็นนาจาซะด้วยนะครับผมนะฮะโคตรเท่เป็นยังไงล่ะน่ารักนะนี่มันมัน,มนเป็นเนด็กน้อยเนี่ยหน้าเด็กๆน่ารักอ,อืน่ารักเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะก็แล้วแต่สไตล์ของคนเรานะครับตัวเปิดทักี้ก่อนด้วยโอเคไม่รอช้าแล้วกันนะครับผมนะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะกับห้าดับอันตรีที่แรงที่สุดนะไปเลยครับ ลันธิ์ของเราเป็นเราผลบอมบ์นี่ครับผมนะหรือว่าผลระเบิดนั่นเองนะผมนะหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าผลบอมบ์เนี่ยมันทำดาเมจติดท่อผ้าด้วยเหรอนะครับผมนะใช่แล้วครับผมนะผลบอมบ์หรือว่าผลระเบิดกากของเรานี่แหละเป็นผลที่มีดาเมจอันตรีนะครับผมนะค่อนข้างที่จะแรงบากๆเลยนะครับผมนะจะมีดาเมจเท่าไหร่นั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะฮะแฟนพี่ไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวฮะก่อนนะครับผมนะน้องโอ้โหอยู่บนยอดไม้ลงมาดีมาช่วยถ่ายงานก่อนฮะหลแล้วขึ้นไปทำอะไรวะนั่นน่ะเอ ที่สังเกตไงเธอนี่ไงเปิดเหตุแล้วเธอโอ้โหโคตรชัดเจนเลยลงพาเร็วมาถ่ายงานก่อนโอเค,อเ,คเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมนะมาดูซิว่าผลบอมนี้จะบีดาเมจตเท่าไหร่นะครับผมนะฮะพร้อมไปกันเลยครับตูมอูอ๊ เ7็0พนะครับผมนะโอ้เป็นหลุมโคตรใหญ่คุณผู้ชมมานี่ผลอะไรคุณเอาแล้วไปไหนแล้วน่ะโอ้โหกระเด็นไปโคตรไกลเลยคุณผู้ชมมาเธอเธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะแต่เธอพักเขามาเมื่อกี้เขาเกือบตายก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะทำให้แฟนพี่ลองได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าสรุปก็คือนะครับผมนะผลบอมบอมเนี่ยอย่ามองข้ามอย่าดูถูกเด็ดขาดนะครับผมนะเป็นผลที่บีดาเบลดอันดับต้นๆเลยนะครับผมนะฮะแม่ติดอันดับที่ห้าได้ไงกูยังงงเลยนะครับคุณผู้ชมว่ของเรานนะะครับผผมลทีี่ดาเอันตรแงที่สุดครับผผผมมนนนนนะะะะเเเปปป็็รรรขอองลสได์คับฮ ที่สามารถโหนใหญ่ได้อย่างนี้เลยนะครับผมนะเออจะตกกูจะตกโอ้โหเป็นผลที่ปรับบาค่อนข้างที่จะเหมือนว่าดีแต่ก็ไม่ไม่ไม่ไมค่อยดีเท่ทททาเท่าเท่าไรเลยนะครับผมนะฮะอุ้ยค่อนข้างที่จะเป่าเปี่ยวหัวใจซะบเลือกเกินนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะฮะสำรวจมาแล้วนะครับผมนะเป็นผลที่เบีอันตีแหแรงเป็นอันดับที่4นั่นเองนะครับผมนะฮะทาด้านของแมบนี้เลยฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า,วานะครับผมนะฮะอันติของผลสไปเดอร์เดี๋ยวจะมีดาเมจเท่าไหร่นะครับผมนะฮะพร้อมไปครับนี่ฮะนี่เลยฮะอยยเสีงงโคตรดั อุ้ยดูดิอุ้ยดาเมจ7,800พันะครับผมนะฮะมากกว่าผลบอมบอมไป1นึ่งยน네ะครับผมนะสุดเลยนะครับผมนะฮะผลสไปเดอร์ก็มีดาเมจแรงกว่าผลบอมบอมไปนิดนึงนะครับพีปป่ป๊ปอปพี่ป๊ปอปพี่ป๊ปอปพี่ป๊อปพี่ป๊อปขยันสุดด้วยเมื่อกี้ทาเสียงเลยนะรถพยาบาลไงมันทำยังไงอะ่ะพี่ป๊ปอปพี่ป๊ปอปพี่ป๊ปอปพี่ป๊อปพี่ปอ <c oughs> อ่ะโอเคคนระับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อผลต่อไปกันเลยนะครับอันดับที่สองของเราเป็นเรื่องของผลชิบาร์นะครับผมนะฮะเป็นผลที่มีอะกจู้ เราง่ายแล้วกับน้องๆเออลงมามาถ่ายงานก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นพูดตรงๆนะครับผมนะฮะถ่ายมาเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะฮะยังไม่ถึงไหนเลยนะครับผมนะฮะเธอมาช่วยช้าถ่ายก่อนดีมาพร้อมนะครับผมนะเดี๋ยวดูซิว่าผลพิศารนี้จะมีอันติแรงเท่าไหร่นะครับผมนะพร้อมไปครับนี่ไงนะครับผมนะฮะโดนอันติไปเลยไม่ล่านะครับผมนะเธออยู่เฉยๆนะอย่าวิ่งนะเขาวิ่งตายนะบอกก่อนนี่เไป็นไงโอ้โหโโดาเมจดแปดพันสี่เป็นยังไงล่าโคตรแรงนะครับผมนะฮะเป็นผลทีี่มมมคคววาานนนนนเเเ็บบซะะะะหลือกิรัผฮ ข้ามกับความเป็นจริงซะเกินปัจจุบันกูโคตรร้อนเลยนะครับผมนะอุณหภูมิที่บ้านพี่ตอนนี้เนี่บผมนะฮะเกือบจะแตะ40อยู่แล้วนะครับผมนะฮะบอกกันเลยนะผมนะคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะรู้กันดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะเมื่อจอดรถตากแดดจะเป็นยังไงนะครับผมนะแม่กูนึกว่ากระทะทองแดงนะครับผมนะสรุปก็คือผลที่บ้านนะครับผมนะมีความแรงเป็นระดับที่3นั่นเองนะครับผมนะสำหรับอันติของเขานะครับผมนะเป็นผลที่มีสกิลกว้างมากๆนะครับผมนะถ้าใครยืนแช่บอกเลยว่าตายโง่ๆแน่นอนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคคคืืืออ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 สสััััังงงเเเเเกกกกกตตมมมมาาพนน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 นึแแลล้้้้้วป็ะะะไไไรร่่บบบผทยยซีขใจ จริงๆนะตัวมันร้อนรู้จักเปล่าเออบรรยากาศมันร้อนอย่ามายืนใกล้กันสินะครับผมแหมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอันดับที่สองของเราเป็นอะไรเขาผลเงาดีครับผมนะฮะหรือว่าผลชา์โดนั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่บีอันตรีเนี่ยแรงเป็นอันดับที่สองนะเด็กดีครับผมนะจะแรงขนาดไหนนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะครับสกิลพร้อมนะครับผมนะไปกันเลยครับโอ้โหตัวโคตรใหญ่นะครับผมนะคุณรู้ว่าบอลลูนโถอะหรอปุ้มนี่เป็นยังไงเริ่มต้นสตาร์ทแรกก็5 0 0พันแล้วนะครับผมน้องๆเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่น โโอ้ห7,000 7,000แล้วคุณผู้ชมฮะับ8,000แล้วนะครับผมนะฮะ8,000กับกับโอ้โหเกือบ9,000แน่โอ้โหอะไรบัญจะขนาดนั้นนะครับผมนะฮะ <c oughs> แม่แรงกว่าผลที่บาร์ตั้งหลายเท่าเลยครับผมนะ <c oughs> ไม่ใช่หลายเท่าดิก็อาจจะนิดดึงนะครับผมนะ <c oughs> ซึ่งความแรงของมันเนี่ยนะครับผมนะฮะขึ้นอยู่ตรงหลอดบิเตอร์ตร,ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะยิ่งเต็มหลอดยิ่งแรงนั่นเองนะครับผมนะฮะยิ่งเป็นตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมนะแรงชิบไปไวบ่วงเลยนะครับมาถึงผผลลททีีีี่่่มออัตตรราแงงงสุดเนนย้ึึกถ แม็กมาเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าผลนี้ที่ครับผมนะเป็นผลที่มีดามเมจเบลอๆนะครับผมนะฮะดีที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะเป็นดามเมจต,ติดไฟนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นดามเมจเผาไหม้ก็ว่ากันไปผู้ชมครส่วนตัวเดี๋ยวครับผมนะฮะพี่ชอบผลแม็กมานี้มากๆเพราะว่านี่เลยนะครับผมนะฮะเป็นซิกเนเจอร์นั่นก็คือเสียงเจ้าทะเลผู้ชมครับ ทุกวันนี้กูยังเราแพงนะครับผมนะฮะฝันภาวะเพราะเสียงนี้อยู่เลยนะครับผมนะฮะคือถ้าได้ยินเนี่ยกูนึกว่าเช่าทะเลตลอดเลยผู้ชมครัไม่เข้าใจเจมเลยนะครับผมแนวว่าทาไปเพื่อนะครับผมแนวแหมมึงไม่มีเสียงอื่นแล้วดิแต่ช่างมันเถอะนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาทดสอบดาเมจกันดีกว่าแต่ว่าเอออ้อออแฟนกูหายอีกแล้วเออไปไหนน้ามานี่โอ้โหขยันหลบซะจริงนะครับผมนะฮะกูนึกว่าหนังอินเดียหรอนี่เป็นยังไงล่ะลอยมาเป็นอย่างกับผีหนังอินเดียเลยมึงโอ้โหเดี๋ยวนะนี่คือเป็นอะไรเดี๋ยวทำไมลอยไปอย่างนั ออออปปปี <P ie people> <P ie people> <N> ีีแหมรถพยาบาลก็ามาโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมนะฮะว่าจะตุยเย่หรือไม่ตุยนะครับผมนะเพราะว่าผมเล็กมากนี่มันขึ้นชื่อเรื่องการเบร์เลินอยู่แล้วนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับผมนะฮะไปครับโอ้โหเเป็นยังไงครับผมดาเมจโอ้โห โอ้โห,โหไม่เหลือกลัวทำไมเขาตายอ,ะอ่ะขอโทษทีคือดาวเบันแรงเกินนะครับด็อกดก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับผมนะผลแม่มาสนี้เป็นผลที่มีดาวเบตในการเป็นเลอร์นเนียนะครับผมนะฮะมากที่สุดในเกมนี้ก็ว่าได้เลยนะครับผมนะหรือจะบอกว่าเป็นผลที่มีอันตีแรงที่สุดในเกมนี้ก็ไม่ผิดนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมีความคิดเห็นย,ย,ยังไงกับวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือว่ามีผลไหนที่มีดาวเบตแรงกว่านี้หรือว่าอันตีแรงกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาด้วยได้เช่นกกกกััันนนนะะะคครบผมฮโออเจา่ นะอโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนวะที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมแนวไว้เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย